ฟิลิสเดียนดรามาดริอีเวตมาันสกคราเชียสแคานเซียนไตแรนดีโอการ์ดอกให้ประตูจอกันดินทรายต้นไมใ้ใหญ่แก้วน้ำจานชามบันไดโคมไฟที่สวยงาม ดอกหรือรินทางเดินต้นยาอยู่ในสนามบ้านนี้จะมีความงามอย่างไรถ้าไม่มีเธอเพราะหัวใจของเธอคือบ้านหลังนี้ It's mean home have no value without mom Thank you, Kathy from Thailand. Love you, and thank you for everything you do for the children in Venezuela. Love from Thailand.